มองลอดแว่นมาแล้วยืนยันคู่แรกครับพี่สุเมธเลือกใครครับ
เดี๋ยว Buffalo Bills ครับ ทาง Patriots น่าจะชนะเป็นเกมที่ หก ติดต่อกัน
เฮ้ย อะไรเนี่ย สวนเละเทะเลยนะเนี่ย
อ่า บอกแล้วไง สัปดาห์นี้ผมสวนเละอะ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Tocktum Talk กับเรื่องราวมากมายทั้งในและนอกสนาม ตอนนี้คุณอยู่กับผม Tocktum Pansitค์ วิชญคุปต์ ผู้บรรยายกีฬาที่คุณคุ้นเคย podcaster ที่คุณคุ้นเสียง พร้อมแล้ว ติดตามกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Tocktum Talk นะครับ กลางสัปดาห์เจอกันกับ Tocktum Talk NFL นะครับ สัปดาห์นี้โปรแกรมพิเศษครับ เพราะว่าเป็นสัปดาห์วันขอบคุณพระเจ้าด้วย ดังนั้นเราจะไปเจาะลึกกันนะครับ เดี๋ยวมีอีก อี พี หนึ่งต่างหากเลยนะ ที่จะพูดที่มาที่ไปว่าทำไม NFL กับ Thanksgiving ถึงกอดกันกลมขนาดนี้นะครับ แน่นอนครับ วันนี้คุณอยู่กับผมนะครับ พรรษิษฐ์ วิชญคุปต์ แล้วก็จะมีรุ่นใหญ่ใจถึงรูปหล่อตัวใหญ่กล้ามโตเสียงดังมาก ภาคอยู่หัวมุมหนึ่งก็ได้ยินอีกหัวมุมหนึ่งของชั้นไปเลยนะครับ พี่สุเมธ รัตนเพ็ญชาตินะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เมธสวัสดีครับ พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับ ก็ช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันกับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เนื่องจากว่าตอนนี้เราอัด อี พี นี้กันอยู่เนี่ย ให้พี่สุเมธทำหน้าเศร้าก่อนนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็สารภาพไปนะครับ กับสิ่งที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับพี่ เป็นไงล่ะฮะ
ก็
ความมั่นใจเกี่ยวกับ Dallas Cowboys <laughs> ที่จะปราบ เค ซี
มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องอะไรที่แปลกประหลาดนะ
มีคนส่งเข้ามาว่า มีคนส่งเข้ามาว่าพี่สุเมธต้องถอดแว่นด้วยจะได้เห็นสายตาเวลาพูด
<chuckles>
<laughs> เพราะว่าอันนี้เนี่ยเงามันสะท้อนไม่เห็นตาว่า <laughs>
อย่างงี้ อย่างงี้พอได้ งี้พอได้ไหม
อ่ะได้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 โอเค
พอได้ไหม <chuckles>
เออ
ก็ต้องเอางี้
อ้าวมา
เอางี้ต้อง ต้องตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จไหม?
เฮ้ย ตีหน้าเศร้าแล้วเล่าเรื่องจริง แต่แบบเป็นเรื่องจริงแบบให้คนอื่นฟังอ่ะ
อ๋อ โอเค
<laughs> อ่ะ
คือ
นะครับ
ต้องอย่างที่บอกอะนะว่าถ้าถูกทุกคู่แล้วก็ อ่า ไม่มีพลาดเลยเนี่ย ป่านเนี้ยก็คงไม่นั่งตรงนี้แล้วมั้ง ป่านนี้คงจะเป็นเสี่ยสุเมธไปแล้วมั้ง
<chuckles>
มีอีหนูเต็ม
ใช่
รอบตัวไปหมด อะไรทำนองเนี้ย <chuckles>
เออ
นะแต่โอเคต้องยอมรับว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
นะครับผม
มันเป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างที่ทีมพวกทีมเต็งๆ ทีมที่มีทีมบุกดีๆ เจ๊งบ๊งกันไปแถว
อืม
ไม่ว่าจะเป็น Cowboys ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ Bills ไม่ว่าจะเป็น Green Bay Packers ก็สะดุดหัวคะมำกันหมดเลย แล้วก็ทำให้พวกบรรดา
ครับ
เซียนทั้งหลายแหล่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกี่ธงกี่ปากกานี่ก็หักกันสะบั้นแหลกนะครับ เพราะฉะนั้นก็
<chuckles> นะครับ
ก็ก็น้อมรับว่ามันเป็นอะไรที่เกินความคาดหมายพอสมควรนะครับ
อืม ครับ แต่คนเราควรจะได้รับโอกาสครับ ไม่ว่าคุณจะผิดพลาดมาแค่ไหน คุณควรจะได้รับโอกาสนะครับ และคุณสุเมธ คุณสุเมธ คุณสุเมธจะได้รับโอกาสในการแก้ตัวในสัปดาห์นี้ครับ
ว่าว่าแต่จะเป็นการแก้ตัวหรือทำให้หน้าแตกหนักกว่าเดิม
<laughs>
<chuckles>
ก็แล้วแต่บุญแต่กรรมแล้วครับพี่ <laughs> นะครับผมพร้อมยังครับพี่สุเมธฮะ
มารายการ พร้อมครับ มารายการนี้นี่แบบรู้สึกว่าไม่ค่อย
มา
ไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวยังไงชอบกล
เฮ้ย
<chuckles>
อย่าไปกลัวนะครับผม ก่อนอื่นนะครับเราจะไปดูในเรื่องของโปรแกรมถ่ายทอดสดกันก่อนนะครับ
อะฮะ
NFL Thanksgiving Games นะครับ เริ่มต้นคู่แรกนะครับ เที่ยงคืนครึ่งเป็นเจ้าประจำนะครับ Detroit Lions จะเปิดบ้านพบกับทางด้านของ Chicago Bears นะครับ ทีมนี้เขาก็จะเป็นอริร้ายร่วมกันมานะฮะ ไม่รู้ทำไมถึงเป็นอริกันก็ไม่รู้นะ พี่สุเมธขอสั้นๆหน่อยทำไมเขาเป็นอริกัน
มันเป็น คือเป็นทีมเก่าแก่ทั้ง สอง ทีมอะ เพราะฉะนั้นเจอกันมาบ่อย ก็กลายเป็นคู่รักคู่แค้นอะ
ครับ
เจอกันมา นาน
อืม
รู้เขารู้เรา ก็ หนึ่งเป็นคู่หนึ่งในประวัติศาสตร์ที่เจอกันบ่อย
ครับ โอเคนะครับ คู่ที่สองต่อมานะครับ ก็จะเป็นตีสี่ครึ่งนะครับ ทางด้านของ Raiders พบกับ Cowboys นะครับ ส่วนคู่เช้าเลยนะครับ ก็คือ แปดโมงครึ่งเช้าวันศุกร์นะฮะ ซึ่งปกติเนี่ยโปรแกรมมันจะมีแค่คู่นี้คู่เดียว ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ Thanksgiving นะครับ ก็จะเป็นเกมระหว่าง Bills จะไปเยือน Saints นะครับผม
ครับ
ส่วนในคืนวันอาทิตย์ต่อเช้าวันจันทร์นะครับ ก็จะเป็นเกมระหว่าง Titans พบกับ Patriots นะครับ ตีหนึ่งนะครับ อีกหนึ่งคู่ก็จะเป็น Panthers พบกับ Dolphins นะครับ หลังจากนั้นมาก็จะเป็นทางด้าน Vikings ไปเยือน Niners Rams ไปเยือน Packers สองคู่นี้เนี่ยช่วงตีสี่ยี่สิบนะครับ แล้วก็ตอนเช้า แปดโมงครึ่ง Browns พบกับ Ravens นะครับ ปิดท้ายเราไปดูกันที่ Monday Night Seahawks พบกับ Washington Football Club
แน่นอนแหละ Thanksgiving มันเป็นอะไรที่น่าสนใจทั้ง สาม คู่อยู่แล้ว แล้วก็เรตติงกระฉูดนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น เมนหลัก ๆ เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าเขาให้ความสนใจกับใน สาม คู่ของ
ครับ
ในเกม Thanksgiving ค่อนข้างเยอะ
อืม ดังนั้นเราคัดมา Thanksgiving นะครับ เราจะคุยกันในคู่ที่เล่นเช้าวันศุกร์นะครับ ถูกไหม
ครับ
นะครับ เราจะคุยกันในคู่ที่เล่นเช้าวันศุกร์นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็อีกสองคู่เราจะคุยกันในเกมระหว่าง อ่า เกม Patriots ที่ลงสนาม แล้วก็อีกหนึ่งคู่จะเป็น Green Bay ใช่ไหมพี่ ที่พี่เตรียมไว้เนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
นะครับผม อ้าว ดังนั้นครับพี่สุเมธเชิญที่คู่แรกก่อนเลยครับ
มาคู่ที่ สาม ของ Thanksgiving ก่อนเลยแล้วกันนะครับ Buffalo Bills
ครับผม
จะเจอกับ New Orleans Saints ซึ่งต้องบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วนี่ Buffalo Bills นี่หัวคะมำเลยนะ คือเจอกับ
ครับ
Indianapolis Colts เนี่ย คือก่อนเกมเนี่ยเล่นในบ้าน ใครๆก็มองว่า Bills น่าจะมีโอกาสชนะด้วยฟอร์มทีมรับที่แบบ โอ้โห อันดับหนึ่งของลีก ไม่มีตัววิ่งคนไหนที่จะวิ่งใส่ทางทีมรับของ Buffalo Bills เกินกว่า เจ็ดสิบ หลานี่หายากมาก มีแค่ Derrick Henry หรือว่า King Henry เท่านั้นเองที่ทำได้ แต่ปรากฏว่าใครจะเชื่อว่าเกมสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ปรากฏว่าโดนโจนาธานเทเลอร์ของทางทีมโคลส์เนี่ยวิ่งใส่อย่างเดียวได้ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า หลา สี่ ทัชดาวน์ แล้วก็ยังทำอีก หนึ่ง ทัชดาวน์จากการรับบอล พูดง่ายๆว่าวันนั้นเนี่ย โจนาธานเทเลอร์คนเดียวเนี่ยเหมา ห้า ทัชดาวน์ใส่ทางทีม Buffalo Bills ทำให้แพ้ไปแบบยับเยินที่สุดในฤดูกาลเลย คือแพ้ไป สิบห้าต่อสี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เลยทำให้ฟอร์ม ห้า นัดหลังของ Bills เนี่ยค่อนข้างแกว่ง จากที่สตาร์ทฤดูกาลดีๆมาเนี่ย ห้า นัดหลังเนี่ยกลายเป็นชนะ สอง แพ้ถึง สาม นะครับ ในขณะที่ทีม Saints เองเนี่ยตอนนี้มีผลงานชนะ ห้า แพ้ ห้า ก็ยังมีลุ้น เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นการเล่นในบ้านเนี่ยเหมือนก็เป็น เพลย์ออฟ ไกลๆเหมือนกัน เพราะถ้าเกิดสมมติว่าสัปดาห์นี้ Saints แพ้อีกก็จะกลายเป็นชนะ ห้า แพ้ หก หก เนี่ยโอกาสที่จะเข้ารอบเนี่ยจะถือว่ายากเลย แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญก็คือว่าทั้งสองทีมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในประวัติศาสตร์เจอกันไม่ค่อยเยอะเลยนะ ในประวัติศาสตร์เนี่ยเจอกันมาแค่
อืม
สิบเอ็ด ครั้งเท่านั้นเอง แล้วก็เซนส์ชนะ เจ็ด แพ้ สี่ แล้วก็เซนส์เองเนี่ยชนะ ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันด้วย คือ
โอ้ ผูกปี ผูกปี
ถ้าดูจาก ถ้าดูจากสถิติจะเห็นว่าเซนส์เนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเล่นในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นสถิติในการที่เจอกัน ห้า ครั้งหลังสุดก็ชนะรวด เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าเกมเนี่ยน่าสนใจตรงที่ว่าทั้งสองทีมเนี่ยเป็นสองทีมที่เหมือนกับแพ้ไม่ได้อะ เพราะว่าตอนเนี้ยบิลจากที่คิดว่าจะเป็นทีมที่เป็นทีมนำกลุ่มหรือว่าแชมป์กลุ่มได้ไม่ยากเนี่ยไปเป็นประมาณสัปดาห์ที่แล้วที่ไปสะดุดแพ้โค้ชเนี่ยตอนนี้เลยหล่นมาเป็นอันดับสอง
ครับ
แล้วก็ทำให้เพเทรียตกระโดดขึ้นมาเป็นนำกลุ่มแทนนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเกมนี้มันเป็นเกมไฟบังคับในแง่ที่ว่าถ้าบิลส์แพ้ในเกมนี้อีกเนี่ยโอกาสที่จะเป็นแชมป์กลุ่มเนี่ยจะยากเลย เพราะโปรแกรมที่เหลือของเขาอีกหกเกมเนี่ยจะต้องเจอเพเทรียตสองเกมด้วย ถ้าเกิดแพ้ในสัปดาห์นี้โอกาสที่จะหล่นไปเป็นแค่ไวลด์การ์ดเนี่ยในการเข้ารอบเนี่ยถือว่าสูงเลย
นะครับ ซึ่งเมื่อกี้พี่สุเมธพูดถึงสถิติที่พบกันมาในระยะหลังไปดูทางเข้าทางเซนส์ใช่ไหมฮะ ก็
ใช่ครับ
แต่ว่าปีนี้ไม่น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะว่าดูจากแก๊ง เอ็กซ์เพรส ทั้งหลายแล้วเนี่ยนะครับ เขามองว่าโอกาสที่ Bills จะปิดเกมนี้เนี่ยสูงถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอาไว้ว่าจะเป็นเซนส์ที่ชนะไปได้ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ให้ว่าจะเสมอนะครับ โดยที่ทางด้านของ Bills ต้องแบกแต้มต่อลงไปตั้ง หก แต้มครึ่งนะครับพี่สุเมธ
คือต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าเหตุผลที่ Saints เองเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นรอง Bills แม้ว่าจะเป็นเจ้าบ้านก็เพราะว่าเขาอาจจะไม่ค่อยเชื่อ quarterback ตัวที่เป็นตัวที่จะลงในสนามอย่าง Trevor Siemian
อืม
เพราะว่าถ้าดูจากชื่อชั้นแล้วเนี่ย Siemian เนี่ยเหมือนกับว่าเป็นพวก quarterback สำรองอาชีพอะคือชื่อชั้นไม่ควรที่จะขยับขึ้นมาเป็นตัวหลักตัวจริงได้
ครับ
ถ้าดูจากผลงานการเป็นตัวจริงของเขาสามนัดนี้ทีมแพ้รวดเลยนะ
อืม
ก็เลยมองว่าโอกาสที่เล่นในบ้านก็จริงเนี่ยแต่ว่าจะโดน
ครับ
Saints บุกมาชนะก็ค่อนข้างสูง เพราะอย่างที่ผมบอกไปว่า
อืม
Bills เนี่ยในเกมเนี้ยเหมือนกับเป็นเกมไฟต์บังคับว่าจำเป็นต้องชนะ คล้ายๆกับว่าเกมเนี้ยเป็นเกมเพลย์ออฟไกลๆของ Bills คือถ้าแพ้เนี่ยมันเสียโอกาสโมเมนตัมก็เสียด้วย ในแง่ที่ว่า
ครับ
ห้า เกมหลังนี่อย่างที่บอกว่าชนะ สอง แพ้ สาม ถ้าเกิดกลายเป็นว่ารวมไปเป็น หก นัด กลายเป็นชนะ สอง แพ้ สี่ เนี่ยมัน มัน มันเสียทรงเลยนะ โมเมนตัมเจ๊งเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมเนี่ยมันเกมไฟต์บังคับของ
ครับ
Bills ที่จำเป็นต้องเอาชนะให้ได้
อืม ครับ อืม นะครับผม
นะครับ
ซึ่งพี่สุเมธเชื่อแบบนั้นไหมครับ?
คือก็มองว่าอย่างนั้นเหมือนกันนะ คือมองว่า Bills จำเป็นจะต้องชนะ เพราะว่าถ้าเกิดแพ้เกมเนี้ยเสียทรงมากเลย
อืม ครับ อื
เพราะฉะนั้นมีอะไรก็ต้องงัดมา
ม
และอย่างหนึ่งเป็นการแก้หน้าด้วย สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวๆ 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 ใจเย็น
เจ๊งมาก
ใจเย็น ใจเย็นนะครับ เป็นหนุ่มเป็นแน่นมาพูดง้งงัดอะไรออกมาโชว์ ไม่เอา ๆ เก็บไว้ก่อน
โอ
เอ้อ นะครับ เดี๋ยวคนคิดเยอะ เอาอีกทีหนึ่งเอาชัด ๆ นะครับ คู่นี้ตกลงพี่สุเมธ
อืม
pick ว่า
น่าจะเป็น Bills ที่ชนะ ขออีกสักครั้งอะดู
<chuckles> ไม่น่าจะ
ดูดู
น่าจะ
ไม่ คือดูให้รู้
เอาให้มั่นใจไม่เอา ระดับนี้ ระดับคุณสุเมธแล้ว
ที่
คุณสุเมธห้าม ห้ามกะ ๆ เอา ต้องเอาเต็มที่
ก็อย่างที่บอกไงว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว สัปดาห์ที่แล้วหน้าแตกแล้ว ให้มันรู้ไปว่าจะหน้าแตกสองสัปดาห์ซ้อน อะ ให้มันรู้ไป
อืม
ไปที่ Bills เหมือนเดิม
ครับ Bills เหมือนเดิมนะครับ เอาล่ะครับ
เดิม
คุณผู้ชมครับ <chuckles> คุณผู้ชม คุณผู้ชมกาเอาไว้นะครับ พี่สุเมธครับ ช่วยทำเป็น viral หน่อยนะครับ อา มองลอดแว่นมาแล้วยืนยันคู่แรกครับ
เดี๋ยว
พี่สุเมธเลือกใครครับ?
Buffalo Bills ครับ
<chuckles> โอ้โฮ เดี๋ยวนี้เริ่มไม่กลัวกล้องนะเราเนี่ย <laughs> โอ้โฮ
<laughs>
สนุกจังเลย <chuckles> ยุอะไรก็ทำนะครับ นั่นคือ
โอ้
Monday Night นะครับ ตามเวลาที่เราสามารถจะทำออกอากาศได้ทันนะครับ
ครับ
เราเลยเลือกคู่นี้มาให้กับคุณผู้ชมนะครับ ดังนั้นไปต่อกันครับพี่อีกหนึ่งเกม พี่สุเมธอยากคุยถึง Patriots เชิญเลยครับ
อืม คือคู่ที่ Titans บุกไปถิ่นของ New England Patriots เนี่ยก็ถือว่า สอง ทีมที่สถิติดีทั้งคู่เลยนะ คืออย่าง Titans เองเนี่ยชนะ
ครับ
แปด แพ้ สาม แล้วก็ Patriots เนี่ยก็มีผลงานชนะ
อืม
เจ็ด แพ้ สี่ แล้วก็ที่น่าสนใจก็คือ Patriots เนี่ยจากเดิมที่ช่วง สี่ เกมแรก ยังเป็นทีมที่ดูเหมือนว่าทรงยังไม่ค่อยดีเลยนะ แต่ปรากฏว่าตอนเนี้ย
ครับ
Patriots กลายเป็นทีมที่ชนะติดต่อกันมากที่สุดในลีกแล้วนะ ก็คือชนะติดต่อ
อืมอือๆๆ
ห้า นัดแล้วอะ
ๆ ครับ
ก็ไม่น่าแปลกใจนะที่เราเคยพูดกันในช่วงกลางฤดูกาลว่าทีมเซอร์ไพรส์และที่พี่ฟันธงไปว่าเป็น Patriots เนี่ย
อืม
ก็
อืม
ไม่ผิดไปจากที่มองเลยว่า
นี
มาแล้ว
่
ทีมเนี้ยมาแล้ว
แม้
ครับ
แม้แต่ละสัปดาห์จะฟันธงถูกบ้างไม่ถูกบ้าง แต่เรื่องมองการไกลเนี่ยต้องยกให้คุณสุเมธเขานะครับ เกมนี้เนี่ยเขาก็มองว่ามันเทไปทางฝั่ง
อืม
New England กันซะเยอะนะครับ สถานการณ์จะกลับกันกับคู่แรกที่เมื่อสักครู่นี้แจ้งเอาไว้นะครับ ในเรื่องมุมมองจากสหรัฐอเมริกา เขาจะมองว่า Patriots เนี่ยมีโอกาสชนะประมาณสัก หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เหลือเป็นของ Titans เป็นต่อกันก็เท่ากันนะครับ นั่นก็คือประมาณสัก หก แต้มครึ่งครับ พี่สุเมธครับ
ครับ คืออย่างนี้ ไททันส์เนี่ย ถ้ามี King Henry อยู่เนี่ย น่าจะได้เปรียบ เพราะว่าอย่าลืมว่า ไททันส์เองเนี่ย พื้นฐานในช่วง สองสาม ฤดูกาลหลังเนี่ย มันมาจากเกมวิ่งนะ จะสังเกตดูว่าช่วงที่ทีมประสบความสำเร็จเนี่ย
ครับ
เกมวิ่งมาดี แต่ตั้งแต่ที่ไม่มีเฮนรี่มาเนี่ย เกมวิ่งตกลงไปเยอะเลยนะ สาม เกมหลังเนี่ย วิ่งเฉลี่ยต่อเกมนะไม่ถึงร้อยหลานะค่าเฉลี่ย
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเกมมันพื้นฐานจากการวิ่งแล้ววิ่งไม่ค่อยได้เนี่ย แล้วต้องมาให้แลนเทนฮิลซึ่งจะว่าไปแล้วเนี่ยที่ผ่านมาไม่ใช่แบกทีมนะ คือจะมีเกมวิ่งโดยเฮนรี่เนี่ยเป็นคนที่คอยแบกทีมไว้
อืม
แต่พอไม่มีเฮนรี่เนี่ยเกมวิ่งเนี่ยก็
ครับ
drop ไป แม้ว่าทีมจะพยายามไปงัดเอาคุณลุงมาอย่าง เอเดรียนพีเตอร์สันมา แต่ว่าพอลงเล่น สาม เกมสุดท้ายล่าสุดนี้เนี่ยเมื่อเมื่อวานเนี่ยเพิ่งตัดออกไปจากทีมเองนะ ทั้งที่เล่นไปแค่ สาม เกม เพราะเห็นว่าคุณลุงคงไม่ไหวแล้ว แล้วก็ไปเซ็นเอา
ครับ
Golden Tate เข้ามา เพราะว่า Julio Jones เนี่ยตอนนี้อยู่ในรายชื่อบาดเจ็บ แล้วก็ เอ เจ บราวน์ก็ยังไม่สมบูรณ์
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าไททันส์ในตอนเนี้ยเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อย balance ละเกมเกมวิ่งก็ไม่ค่อยดี ปีกหลัก สอง ตัวของทีมก็ถือว่าอยู่ในช่วงย่ำแย่ไม่ค่อยสมบูรณ์
ครับ
แล้วก็ตัวหลักอีกตัวนึงอย่าง Julio Jones ก็เจ็บยังลงไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าแปลกใจที่จะโดนมองว่าเป็นรอง
อืม
แล้วการที่ไปเล่นบ้าน
ครับ
Patriots อย่าลืมนะ Patriots แม้ว่าปัจจุบันอาจจะเป็นแค่แม็กโจนส์ไม่ใช่ทอมเบรดี้แต่
อืม
Patriots เวลาเล่นในบ้านน่ะที่ Gillette Stadium เนี่ยเป็นทีมที่แพ้ยากนะ
เอ่อ ที่น่าสนใจเนี่ย พี่สุเมธพูดถึง
ครับ
Mac Jones แม้ว่าจะเป็น Rookie ก็ตามนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเทียบสถิติกันเนี่ย ถือว่าทีมอย่าง Patriots ใช้งานเขาได้ดีกว่าที่ Titans ใช้ Tannehill ก็อาจจะพอพูดได้ ได้ขว้างก็ สอง คนนี้เนี่ยนะครับ Mac Jones ขว้างจำนวนครั้งน้อยกว่า แต่ว่าปีกหรือว่าเพื่อนร่วมทีมรับได้เท่ากันนะครับ สามร้อยสี่สิบเก้า ครั้ง รับไปได้สะ เอ่อ สองร้อยสี่สิบห้า ครั้ง ระยะเนี่ยทำได้ก็ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ ทัชดาวน์เนี่ย ทางด้าน Mac Jones มีมากกว่านะครับ สิบสี่ ทัชดาวน์ อินเตอร์เซป น้อยกว่า นั่นก็คือ แปด อินเตอร์เซป ขณะที่ Tannehill โดนไปแล้ว สิบสอง ครับ
คืออย่างนี้เอ่อต้องบอกว่าทางทีมงานของคุณปู่อะคุณปู่ bill belichick เนี่ย
อืม ครับ
โดยเฉพาะจอชแมคแดเนียลเนี่ยคือค่อนข้างที่จะใช้งานแม็กโจนส์ได้ดีในแง่ที่พยายามจะไม่ให้แม็กโจนส์ไปฝืนขว้างอะไรที่มันพิสดารก็เนี่ยแหละใช้วิธีการขว้างสั้น เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่าแม็กโจนส์เนี่ยเปอร์เซ็นต์การขว้างรับได้สูงมากนะคือเป็น rookie แต่ขว้างเปอร์เซ็นต์รับได้เนี่ย เจ็ดสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างน่าประทับใจเพราะว่าเอ่ออย่างที่บอกส่วนหนึ่งคือทีมไม่พยายามที่จะไปให้เขาไปฝืนที่ ขว้างไกลแล้วมันโอกาสที่จะพลาด intercept เนี่ยมันจะเยอะ แต่ว่าเขาใช้วิธีการที่ใช้การวิ่ง ใช้การขว้างสั้น ใช้แผนสกรีนอะไรต่างๆเนี่ยทำให้ตัวแม็กทางแม็กโจนส์เองก็ safe แล้วก็ผลงานของทีมภาพรวมก็ดี แต่จุดหลักๆเลยนี่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า ปีนี้ Patriots ทีมรับดีมากเลยนะ เป็นทีมรับที่ดีอันดับที่สาม
ครับ
แล้วก็เป็นทีมที่เสียแต้มเฉลี่ยต่อเกมเนี่ยน้อยที่สุดในลีก
อืม น้อย
คือ
ครับ
เฉลี่ยต่อเกมแค่ สิบหกจุดหนึ่ง แต้มต่อเกมเท่านั้นเอง
อืม นะครับผม
นี่แหละเป็นเหตุผลที่ทำให้ทีมเนี่ยประสบความสำเร็จได้
แล้วก็จะเป็นเหตุผลเดียวกันกับที่น่าจะชนะในสายตาชาวบ้านเขาด้วยไหมครับ?
ใช่ครับ ผมก็ยังมองว่า
อ๋
น่าที่จะ
อ
น่าจะชนะในบ้าน ติดต่อกันต่อไป
นะครับ
เป็นเกมที่หก
อืม นะครับผม นี่ ขออีกทีครับพี่
ทาง Patriots น่าจะชนะเป็นเกมที่หกติดต่อกัน
อืม นะครับ เอา เดี๋ยวให้คนตัดต่อคำว่า "น่า" ออกนะครับ พี่สุเมธพูดแบบนี้ว่า Patriots จะชนะ หก เกมรวด
<laughs>
<laughs> คู่สุดท้ายครับพี่ที่วันนี้อยากจะคุยกันนั่นก็คือทางด้านของ
ครับ
แอล เอ Rams นะครับ พบกับทางด้าน
ครับ
Packers ครับ
ครับ คือ สอง ทีมสถิติดีทั้งคู่เหมือนกันนะ อย่างทีม
อืม
Los Angeles Rams ตอนนี้ก็ เจ็ดสาม แล้วก็ Packers แปดสาม
ครับ
เป็นทีมที่นำในกลุ่มของ เอ็น เอฟ ซี เหนืออยู่ด้วย ฟอร์มสัปดาห์ที่แล้วอาจจะดูสะดุดนิดๆไปแพ้ทีมร่วมกลุ่ม แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่แปลกนะ เวลาทีมร่วมกลุ่มเจอกันเนี่ย โอกาสแพ้ชนะเนี่ยมัน มัน มันมีได้ตลอด อย่างที่เราเคยบอกว่าเวลาที่ทีมร่วมกลุ่มเจอกันเนี่ย มันมีโอกาสที่จะพลิกล็อกได้เสมอ เพราะฉะนั้นการที่ไวกิ้งจะชนะในบ้านใส่ทางด้านทีมแพ็คเกอร์เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องที่แปลกประหลาดอะไรจนเกินไป แต่คราวนี้มาเจอแรมส์เนี่ย ซึ่งแรมต้องถือว่าสดๆมา ก็คือสัปดาห์ที่แล้วได้
ครับ
bye นะครับแต่ว่าก่อนหน้าที่จะ
อืม
bye เนี่ย แรมเองก็มีสะดุดนะ เพราะ
ครับ
แรมส์เองเนี่ยสตาร์ทฤดูกาลดีนะ คือชนะเจ็ดแพ้หนึ่ง แต่สองเกมหลังก็แพ้รวดมาเหมือนกัน คือ
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าแพ้มาแบบมีบาดแผล แล้วก็มีโอกาสสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยได้ไปเลียแผลมาสักหนึ่งสัปดาห์ เพราะฉะนั้นการที่ออกมาแล้วต้องมาเจอที่สนาม Lambeau Field บ้านของ Packers นี่ก็ถือว่าเป็นงานยากเหมือนกันนะ คือปีนี้แรมเองเนี่ยในช่วงหลังๆเนี่ย
ครับ
พี่มองว่าเขาค่อนข้างจะบางครั้งต้องยอมรับว่าฝืนเหมือนกันนะ คือ
ครับ
การที่พยายามจะเน้นในการขว้างมากเนี่ย มันก็เปิดโอกาสให้ฝ่ายตรงข้ามจับทางได้ แล้วก็ทำให้แมทธิว สแตฟฟอร์ดเองก็มีโอกาสที่จะผิดพลาดได้ง่ายมากเหมือนกัน
อืม ครับ คือขว้างเยอะก็พังเยอะเหมือนกันนะครับ เรื่องระยะถ้าเกิดว่าเราเอา
ก็
เอ่อ เราเอาทางด้านของ Stafford กับทางด้าน Rodgers มาดวลกันเนี่ยนะครับ ตอนนี้ Stafford เนี่ยทะลุ สามพัน หลาไปแล้วนะครับ สามพันสิบสี่ หลา ยี่สิบสี่ ทัชดาวน์ โดนไป แปด intercept นะครับ มากกว่า Rodgers อยู่นิดหน่อยครับ
ครับ
Rodgers เนี่ย สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หลา ยี่สิบเอ็ด ทัชดาวน์ สี่ intercept นะครับ โอ้โฮ แบบนี้เนี่ยถ้าเกิดดูตามทรงก็อาจจะแข่งกันขว้างระเบิดเลยไหมพี่?
ก็ไม่แน่นะ เพราะว่าอย่าลืมว่าจุดเด่นของ Packers เนี่ย ทีมรับอยู่ที่การป้องกันการขว้างนะ อันดับที่ เจ็ด ของลีก ในขณะที่ทีมบุกเนี่ย
อืม
คือมัน มันสนุกตรงที่ว่าสัปดาห์นี้จุดแข็ง สอง ส่วนเนี่ยมาเจอกัน ก็คือจุดแข็งของ Rams เนี่ยก็คือการขว้างอันดับ สี่ จะมาเจอกับทีมรับป้องกันขว้างอันดับ เจ็ด เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถ้ามาดวลขว้างใส่กันเนี่ย มันอาจจะเข้าทาง Packers นะ เพราะว่าความสมดุลในทีม Packers เนี่ย เกมวิ่งกับการขว้างเนี่ยจะ balance มากกว่าทาง Rams Rams เนี่ยขว้างดีก็จริงแต่ว่าเกมวิ่งอ่ะจะไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะตัววิ่งอย่าง Sony Michel เนี่ยก็โอเค ชื่อชั้นเนี่ยถ้าเทียบกับ Aaron Jones น่าจะดูเป็นรองกว่านิดหน่อย แล้วก็ทางทีมอย่าง
ครับ
Packers เองเนี่ยจะมีตัววิ่งนอกจาก Aaron Jones ก็ยังมี เอ เจ Dillon ช่วยกันในการที่สลับในการวิ่ง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นมองว่าเกมวิ่งเนี่ยพี่ว่า Packers เนี่ยดูเหนือกว่า Rams การขว้างอาจจะดูสูสี
ครับ
แต่ถ้าเรามองว่าเกมรับของ
อืม
Packers เนี่ยอาจจะหยุดการขว้างของ Rams ได้เนี่ย เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ยทำให้ Packers เนี่ยได้เปรียบนิดหน่อยในเรื่องของภาพรวมของเกม แล้วก็ยังมีในเรื่องของสภาพอากาศในช่วงที่ตอนนี้เข้า
ใช่กำลังจะถ กำลังจะถามเลยว่านี่มันปลายปีแล้วนะครับ โอ้โฮ Lambeau Field ตอนนี้นี่เย็นยะเยือกเลยครับ
ใช่ ก็จะเริ่มหนาว เพราะฉะนั้นเนี่ยทีมที่มาจากอากาศที่แบบสบายๆอย่าง แอล เอ เนี่ยพอมาเจออากาศหนาวๆที่ Lambeau ก็อาจจะมีปัญหา เพราะอย่าลืมว่าพออากาศหนาวเนี่ยลูกฟุตบอลเนี่ยมันจะต้องดูว่าวันนั้นจะหนาวแค่ไหนนะ ถ้ายิ่งหนาวมากเนี่ยลูกฟุตบอลมันจะหนัก น้ำหนักต่างๆก็จะเพี้ยน โอกาสที่จะขว้างแม่นยำเหมือนเดิมเนี่ยก็อาจจะลดน้อยลง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยความได้เปรียบในเรื่องของความชินสนามเนี่ยทำให้
ครับ
Packers เนี่ยจะได้เปรียบค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับ
ลูกฟุตบอลก็จะมีน้ำหนักเปลี่ยนไปบ้าง อันนี้คือน้ำหนักชั่งอะไม่เปลี่ยนนะครับ แต่ว่าความรู้สึกจะเปลี่ยนไป ไม่มีใครปล่อยลมออกนะครับ ไม่ต้องไปโยงนะครับ ไม่ใช่ Brady กับ
<chuckles>
Belichick นะครับ
ไม่
<chuckles>
ไม่มีใครโยงนอกจากตั้มโยงตอนนี้
อ๋อ เหรอ <laughs> จากที่ดูมาเนี่ย
<laughs> ใช่
คู่นี้เนี่ยเขามองกันแทบจะ ห้าสิบห้าสิบ ด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ว่าเป็น Green Bay เหลื่อมกว่าที่ ห้าสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เชื่อว่าจะมีผู้ชนะเป็น Green Bay Packers สี่สิบแปดจุดหนึ่ง เชื่อว่าจะเป็น Rams นะครับ แล้วก็เปิดโอกาสไว้ที่เสมอกัน ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นเรื่องการต่อรอง ศูนย์ศูนย์ครับพี่
คือถ้าเป็นแบบ คือถ้าเป็นแบบเนี้ยแสดงว่าค่อนข้างจะให้เครดิตกับ Rams นะ เพราะโดยปกติอย่างที่บอกว่าถ้าแข่งในบ้านใครเนี่ย ถ้าฝีมือไล่เลี่ยกัน
สามแต้มใช่ไหม?
เขาจะให้สามแต้มเจ้าบ้าน
ครับ
ที่เป็น ที่เป็นต่อ
อืม
แต่ว่าในลักษณะนี้แสดงว่าเขาให้เครดิตกับ Rams อาจเป็นเพราะว่า Rams เองเนี่ยตอนนี้ก็กำลังลุ้นที่จะเข้า เพลย์ออฟ นะ เพราะว่า Cardinals เองเนี่ยเป็นทีมที่นำกลุ่มอยู่ มีผลงาน เก้าสอง Rams เนี่ย เจ็ดสาม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดวันในสัปดาห์เนี่ยถ้า Rams ไปแพ้อีกจะกลายเป็น เจ็ดสี่ เนี่ยโอกาสเข้ารอบเนี่ยก็จะเป็นเพียงแค่ wild card
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนก็เป็นไฟต์บังคับไกลๆว่าถ้าอยากจะลุ้นว่าเป็นทีมแชมป์กลุ่มเนี่ย Rams จำเป็นจะต้องเก็บเกมนี้ให้ได้ เพราะถ้าเก็บได้ก็จะเป็น แปดสาม ก็จะไล่ Cardinals เข้ามาจี้แบบจี้ติดๆ มันก็จะมีโอกาสที่ยังได้ลุ้นในเกมที่เหลือได้อีก
ครับ คู่นี้ว่าไงดีครับ?
ก็อย่างที่บอกอะ ผมดูจากทั้งในเรื่องของ เอ่อ ความได้เปรียบส ในความคุ้นเคยสนาม สภาพอากาศ แล้วก็สภาพทีมประสบการณ์ต่าง ๆ ให้ Packers ครับ
Packers นะครับ เอาล่ะสาม
ครับ
คู่เดือด สาม คู่ที่เราจะลงลึกในรายละเอียดได้ผ่านพ้นไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ แต่ว่าตอนนี้ถึงช่วงเวลาสำคัญนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีปากกาในมือ ขอให้คุณกด stop ไว้ก่อนเมื่อดู YouTube แล้วก็ไปเอาปากกามาจดเลยนะฮะ ฆ่ากันให้ตายฮะ <laughs> สุเมธพลิกมาแล้วครับ <laughs>
อา นี่เลยเอาให้มันรู้ เอาให้รู้ เอา เรื่องไป
เออ พร้อมยังพี่ พร้อมยัง
อะ พร้อมครับ พร้อม
นะครับ คู่แรกนะครับ Bears กับ Lions ครับ เออ
คู่แรก Lions ชนะเกมแรกครับในฤดูกาล
เฮ้ย ต่อไปครับ Raiders กับ Cowboys
Cowboys ครับ
อืม เอาอีกแล้วอะเราอะ
อา อยากจะรู้ไป
<laughs>
อุ๊ย แต่คนนี้ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้ Cowboys หือจับนะ ตัวไม่รู้ว่าปีกเบอร์
ครับ
หนึ่ง เบอร์ สอง จะลงได้หรือเปล่า
คู่ที่สาม ยืนยันที่ Bills กับ Saints เอาใครครับ
Bills
Bills นะครับ
Bills ครับ
มาดูที่เกมคืนวันอาทิตย์กันบ้างนะครับ
ครับ
ตีหนึ่ง Steelers Bengals ครับ
Bengals ครับ
Buccaneers กับ Colts เออ คู่นี้แปลกใจทำไมไม่ทายเนาะ
Buccaneers ครับ
Buccaneers นะครับ แล้วก็ Panthers Dolphins ครับ
อ่า Dolphins ครับ
Titans กับ Patriots ครับ
Patriots ครับ
อืม Eagles กับ Giants ครับ
Eagles ครับ
อืม เอาอีกหนึ่งสัตว์ปีกครับ Jaguars กับทางด้านของ Falcons
Falcons ครับ
เฮ้ย อะไรเนี่ย สวนเละเทะเลยนะเนี่ย
อา บอกแล้วไงสัปดาห์นี้ผมสวนเละอะ ไหน ๆ จะหน้าแตกแล้วอะ
เออ โอ้โฮ อันนี้เนี่ยเรียกว่าพลีชีพนะฮะ <laughs>
อา ไหน ๆจะหน้าแตกแล้ว คือคนเรามันหน้าแตกไปแล้ว มันจะหน้าแตกซ้ำมันไม่ได้เรื่องแปลกไง
อ๋อ เหมือนกับว่าซิงนั้นได้ถูกเปิดไปแล้ว <laughs>
<laughs>
อ้าว งั้นมาดูคู่นี้นะครับ Jets ที่ออกไปเยือนยังไม่เคยชนะใครนะครับ เล่นนอกบ้าน ศูนย์ห้า พบกับ Texans
ก็น่าจะเป็น Houston นะ เล่นในบ้านให้ให้
ครับ
Houston แล้วกัน
Texans นะครับ อ้าว Chargers Broncos ครับ
Chargers ครับ
Rams กับ Packers ครับ
Packers ครับ
Vikings กับ forty-niners ครับ
Forty-Niners ครับ
อือ โอเค เออ นะครับ ต่อไป Browns กับ Ravens ครับ
Ravens ครับ
อืม ปิดท้าย Seahawks กับ Washington Football ครับ ฟุตบอลทีม
Washington ครับ Washington
Washington นะฮะ อืม
ครับ
เอ่อ สัปดาห์นี้ทีมที่จะพักก็จะเป็น Cardinals กับ Chiefs นะครับ อื
ครับ
ม เบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่คือทั้งหมดของ Tocktum Talk NFL นะครับ สำหรับ NFL ในสัปดาห์นี้ สัปดาห์ Thanksgiving นะครับ แต่ถ้าเกิดว่านับรวมอย่างเป็นทางการนี่คือสัปดาห์ที่ สิบสอง นะครับ คุณผู้ชมครับ ขอบคุณอย่างที่สำหรับการติดตามรับชมนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Tocktum Talk ใน อี พี นี้นะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่นะฮะ คุณผู้ชมฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่สุเมธด้วยครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับการติดตามครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ